ข้าวครับ
ยังไม่ได้ถาม
อ๋อ ครับผม
เริ่มที่น้องเฟิร์สก่อน
ครับ
เลือกของ5อย่างถ้าต้องติดเกาะกับเชสเตอร์
โทรศัพท์ครับรถหูฟังครับเสื้อผ้าครับเสื้อผ้าเงินครับ
เงินคุณเอาเงินไปทำอะไรในเกาะ
เอาไปก่อนมันต้องตอบเร็วอะ
เบอร์ถ้าไม่ไปดวงจันทร์จะไปที่ไหน
ไปบ้านเฟิร์สครับเพราะว่าบ้านเฟิร์สมีทุกอย่างเลยครับ
เฟิร์สกลางวันหรือกลางคืน
กลางวันครับผมชอบบรรยากาศแบบแสงแดดครับแล้วก็ตื่นขึ้นมาเจอผู้คนนะครับออกไปข้างนอกแล้วเจอผู้คนมันดูสดใสครับ
เบอร์ถ้าให้เลือกหนึ่งเพลงที่อยากจะชวนแฟนคลับฟังตอนนี้คือเพลง
รอ Only You เท่านั้นครับ
รอ ตอบด้วยก็ได้ครับอันนี้
รอ Only You เท่านั้นครับแล้วก็อย่าลืมไปเต้น
ครับ
TikTok ให้พวกเราด้วยครับ
ความในใจถึงเพื่อนที่นั่งข้างๆเราตอนนี้คือ
ครับ รักเพื่อนนะครับ
เชสเตอร์ถ้าต้องตั้งฉายาให้เพื่อนหนึ่งฉายา
นกกรงหัวจุกครับ
เสียงนกยุง
อะไรสักอย่างครับพี่ไอเพลงนั้นอ่ะมันเหมือนเลยอ่ะผมเห็นหน้ามันทีไรนึกถึงเพลงนั้นตลอด
ที่ ครับผม
โอเคน้องเฟิร์สแล้วเรามีฉายาให้เพื่อนด้วยไหม
เชรคครับเชรคพี่เคยดูไหมครับตัวไอตัวเขียวๆอะ
พี่มันก็เหมือนดองกี้พี่ดูหน้ามันดีๆจริงๆผมอาจจะเหมือนเทรค
อ่ะพี่ดูพี่ว่ามันเหมือนไหม
โอเค
แต่มันก็เหมือนดองกี้เหมือนกันพี่
เชสเตอร์อันสุดท้ายแล้วรอต่อไปหรือว่าไม่รอแล้ว
ไม่รอแล้วครับไปฟังเพลงพวกเราเท่านั้นครับไม่มีคำว่ารอแล้วครับต้องฟังครับมันจะ800,000แล้วเพื่อนโปรโมทหน่อยนะโปรโมทหน่อย
อะไร อ๋อโอเค นี่8 แล้ว
8แล้วเหรอ
8แล้ว
งั้นจะ900,000แล้วครับเอาให้ถึงล้านครับทุกคนไม่รอแล้วครับ
เอาละครับผมสามารถติดตามพวกเราได้ที่ FIRZTER Official นะครับแล้วก็ Official White Music ครับแต่ว่าถ้าอยากรู้เนี่ยว่าในเดือนนี้หรือว่าเดือนถัดไปเนี่ยเรามีงานที่ไหนมีอีเวนต์อะไรบ้างก็เข้าไปติดตาม IG ได้ที่ FIRZTER Official เหมือนกันครับผม